ลูกเฮาตกแต่เฮือนเฮือนสูงเลย
คุณ ถึงเฮงตก
อืม
สูง
เฮือนบาดนี้
เลือดดังออกเต็มหมดเลยปาก
ป้า โธ่
โอ้อืม
ลูกผู้น้อยเจ้านี่ได้
แม่น
คุณ
ปากดังแม่น
จะดุนแล้ว โอ
อืม
ไปกวดเฮาคิดว่าเพิ่นสิอีโกให้
้ อืมอืม
เพิ่นก็เลยให้วางยาพาราให้
อืม อืม
โอ้ตอนนั้น
เฮาก็เลยเจ็บใจที่สุด
โอ้เนาะ
อืม
เลือดจนออก ทั้งปากทั้งดังก่อนบ่เตียงสิมาช่วยเหลือนี่ก็
อืม อืม
งัวชนลูกเฮามาชนอยู่กระตูบ
ป้า
เอ้า
มาชนอยู่กระตูบแทนที่
เนาะ
โดย
เจ้าของเพิ่นสิซักยาให้ลูกเฮาก็บ่
โอ
อื้ ม
ดีบ่ดีโทษว่าเฮาบ่เบิ่งลูก
หลายเทื่ออยู่บ่
บ่เฮาก็มา
หากนมาเนาะถือว่าเห็นครั้งแรกเนาะ
แม่น
จะได้ความรู้สึกเจ้าเห็นเพิ่นมา
<laughs> ภูมิใจ
ภูมิใจดีใจเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะ
แม่น
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวแววตาเด้อ มื้อนี้สาวแววเดินทางมาอยู่ที่บ้านดงบางยางนะพี่น้องเนาะมาหาสาวแตว มาเยี่ยมมายามสาวแตวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมา หาเพิ่นที่ใดเนาะทางบ้านทางเฮือนเพิ่น มีงบมีหยังแล้วบ่เนาะหลังจากที่เบาเตียงเพิ่นลงมามาแต่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากว่าเตียงเพิ่นมาแต่ไทยเพิ่นมีข่าวดีมาฝากสาวแตวเพิ่นบ่หรือจังใดเนาะสาวแววก็ อาจจะตกข่าวบ่หรือจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพราะว่าทางสาวแววนี่ยังบ่ทันฮู้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่านี่ก็บ่ได้มาเนาะแล้วก็หากะ เดินทางมามื้อนี้เพราะว่านี่ไปทางบ้านน้องลูกปลาเนาะพี่น้องเนาะไปบ้านนาแพก ว่าพ่อเจอกับ <laughs> เรื่องที่เกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่ว่าเลยแบบพี่น้องเลย ที่ใดเนาะสาวแตวเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะพี่น้องเนาะ มาฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนของสาวแตวเพิ่นแล้วอยู่ไสเด้คือบ่เห็นเพิ่นอันนี้เนาะ เพิ่นไปทางใดเด้ ผู้พากันลิ้นกองกินทรายคักแท้ เพื่อนเบิดแหละ <laughs> พากันควัดเขียดทรายบ่เนาะ อยู่ไสแล้วทั้งสาวแตวเพิ่นอยู่ไส อยู่เพิ่นบอกอ้าวคือบ่ค่อยเห็นเพิ่นคือบ่จื้อเพิ่น เนี่ยไปคือว่า เออเนาะพี่น้องเนาะสาวแววบ่จื้อสาวแตวพี่น้องเอ้ย เพิ่นแต่งตัวพิเศษเลยมื้อนี้เนาะ อ้าโธ่มาเบิ่งทางเฮือนทางซานเพิ่นก่อน ยังบ่ทันได้ก่อเนาะพี่น้องเนาะถือว่า ยังบ่ทันได้ก่อ มีงบแล้วบ่หรือยังสาวแววก็ยังบ่ทันฮู้เนาะพี่น้องอาจจะตกข่าวเนี่ยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะถ้าว่าถามคืนหั้นนะพี่น้องเนาะ ว่าทางสาวแววนี่บ่ทันฮู้พี่น้องเอ้ย โอ้เนาะเรื่อง ของนงของน้ำเพิ่นนี่เอาไว้ข้างนี้เลยเนาะ เรื่องของน้ำเอื้อแตวเพิ่นพี่น้องเอ้ย อาจสิติดกับเพื่อนเนาะแล้วก็เพิ่นไว้ทอข้างนี้ อืม พี่น้องเอ้ยเนาะ เรือนซานเพิ่นยังบ่ทันได้ก่ออยู่พี่น้องเอ้ยโอ้สาวแตวบ่นี่น่ะว้าบ่จื้อได้นี่เนาะสบายดีหมวยมื้อนี้คือแต่งตัวพิเศษแท้มื้อนี้
โอ้ <laughs> นอนดินบอกก็เลยไปเศร้าเมื่อย
โอ้ เฮาจะบ่จื้อเจ้าแม่นแต่บ่เอาได้เอ้ยเฮาแน่มาเอาเอื้อแตวไปไสว่าคือยืนอยู่หั่นแม่นบ่วะแล้วเขาสาวอ่ะนั่นเพิ่นว่าเด้เราเสื้อสีหมอกแล้วหันหลังมาหั่นน่ะว่าหมวยคือแต่งตัวงามแท้ว่าเกือบบ่จื้อนี่ว่า
สบายดีเด้อ
จนบ่จื้อเพิ่นโดยสบายดีเนาะทางนั้นเนาะ
โอ้
บ่จื้อบ่จื้อเพิ่นเพราะมันน่ะ
งานเป็นพิเศษบ่มื้อนี้
เออ ว่าเราแต่เก่าแล้วแต่งตัวคือสาวเวียดนี่มื้อนี้แต่งตัวแบบมีพิรุธนะคือเราสิไปอ่าเที่ยวทางใดบ่นี่เนาะ
เนาะอ
โอ้ยื
มใส่เต็มชุดเลยมื้อนี้
บ่ได้ไปเที่ยวบ่
ว่าสิไปสอนโรงเรียนแต่มันช่วยแล้ว
โอ้สิไปซอยเวียกโรงเรียน
อืม
เลยช่วย
มันบ่ได้สวย
โอ้
แล้วก็
เด้อนี่มันสีเพศเนี่ย
<laughs> มันสิเที่ยง
ทำแล้ว
เออ
มันสิเที่ยงมันสิบ่ายแล้วเนาะโอ้เราจะได้ทางโรงเรียนเนี่ยเอื้อยเคยไปเบิ่งอยู่บ่
มันสิ อืม
ก็ไปอยู่ว่าสิไปเมื่อวานก็บ่ได้ไปว่าสิไปมื้อนี้ก็ถ้าเจ้ามาก่อน
อืม
อื
อืมสรุปแล้วเจ้าเคยไปเบิ่งจักเทื่อตั้งแต่เพิ่นเฮ็ด
ม
ก็หลายเทื่ออยู่
อืมเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นตอนได้แล้วตอนเจ้าไปเบิ่ง
เป็นเทเทคานเทิง
อืม โอ้เทคานเทิงเนาะ
เหตุการณ์เพิ่นเนาะ เอ้ยแต่บ่ได้ไปจักมื้อแล้วเอ้ยจ้ะ
ก็สองสองมื้อบ่ได้ไป
สองมื้อแล้ว
โอ้สองมื้อบ่ทันได้ไปเนาะ
อืม
เนาะ
อืม
จะได้อาขออนุญาตถามเนาะสิว่าตกข่าวก็แม่น
โน
ตั้งแต่ทั้งอ้ายเตียงเพิ่นมาแต่ไทยเพิ่นได้แจ้งข่าวดีอยู่บ่หรือแนวใด
แจ้งแล้ว
แจ้งว่าแนวใด
มีเงินแสนห้า
โอ
ที่สร้างโรงเรียน
้
โอ
โอ้้เนาะ
อืม
จะได้ทางเฮือนเจ้าได้สันมีแล้วบ่ข่าวดี
ก็มีอยู่
โอ้มีอยู่เรื่องก่อบ่
อืม
โอ้จะได้สาสิลงมือมื้อใดซะเอื้อย
ก็ถ้าเพิ่นมาแต่เหนือก่อน
โอ้ถ้าอ้ายเตียงมาแต่เหนือก่อนจะได้ลงมือ
อืมถ้าทีมงานก่อน
อืมเนาะเรื่องก่อเฮือนก่อชาตินี่น่ะมีงบแล้วเนาะ
เลย
แต่ยังถ้าทางอ้ายอ้ายเพิ่นลงมาแต่ทางเหนือเนาะ
เพิ่น
เลย
แล้วจั่งได้ลงมือก่อ
หาก็ หาก็ขึ้นเหนือเนาะขึ้นมื้อใดก็เอ้ยวานนี้บ่
อืม
เมื่อคืนนี้
คืนนี้อืม
เห็นแต่ในคลิปบ่าวเวียดเนาะสาวแตวหาของต้อนถ้าบ่เตียงมาแต่ฝั่งไทยว่ะเนาะได้หยังต้อนเพิ่นเนาะ
บ่มีหยังมีแต่มากระบอก
มีแต่หมากกะบก <laughs> เฮาบ่มีหยังเนาะเฮาได้อันสิ่งเฮาได้ก็
พาไป กินน้อยเดียวก็เลยว่าแหบคอก็เลยเศร้าก่อน้
โอ
อืม
น้ำจิตน้ำใจเฮาอยากให้เนาะ
ยัน เลยก็ยันเพิ่นเจ็บคอแน่
โอ้หมากกะบกนี่
แม่น
มันเหียบแล้วเนาะเฮากินหลายกลัวกิน
แม่ กินแล้วก็แหบคอ
แม่น <laughs>
มากระบุกก็หายากจังเด้
โอ้เนาะหายากได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
วันนี้อ่าทางบ่เตียงมาแต่ไทยก็เชื่อไฟอ่าสาวแตวเพิ่นอีกเนาะเรื่องอ่าเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เลย
สิได้ก่อแล้วเนาะหากมีแต่รอรอเพิ่นก่อน
ยังรอสร้างเพิ่นเนาะ
อืมเนาะ
บกก็ได้แล้ว แต่ยังโบก
อืม
เทพื้นบ่
อืม
โดยเนาะ
บ่คนก็มาเมื่อได้อันนี้น่ะ
มื้อนี้
มื้อนี้บ่
อืมคนก็ไผนี่
อ้า วตะ
ก็หลายคนอยู่
โอ้หลายคนช่วยกันเนาะ
โดยโดย
อืม
คนมาไว้
ทำบ่ไล่แน่
เวลาเพิ่นจับก็สบาย
แม่
จะได้บ่าวไล่อ่าเพิ่น มาแต่ไสนะนี่บริจักเลยเนาะบ่าวไล่เพิ่นคนทางใด
บ่ บ่ไล่น่ะเพิ่นเป็นคนบ้านเฮาเนี่ยนะมันโคกใหญ่นะ
โอ้เขาคิด
บ้านเดียวบ้านเดียวกับบ่ตาเนี่ยทางเพิ่นนี่
คิดว่า
พอเพิ่นมาเอาเมียอยู่บ้านดงบึงยางเนาะ
โอ
แม่น
บ่แต่
้
ไปนั่งบ่
เพิ่น
เอาไปนั่งก็ไปนั่งได้ซั่น
ไป ไป
ถึงเสียแล้วเมื่อยยืนแล้วเราชวนเฮาเลย
เอา แม่น บ่ไล่เพิ่นกลับมาเมื่อเมื่อคืนนี้บ่น่ะ
นี่บ่ได้ฮู้ได้แบบเราไล่บ้านใดเนาะ
อืม น่ะ
อืม เพราะว่าอ่าบ่าวไล่นี่คนบ้านมาเอาเมียบ้านเจ้านี่บ่เอื้อย
แม่น
โอ
อื้
นี่บ่ทันได้ฮู้เลย
ม
บ่าวถาเนี่ยเราฮู้อยู่ดอกเนาะ
โดยฮู้แล้วบ่ตา
นี่เพิ่นบ่ได้ฮู้บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อคิดว่าบ่าวยังสารที่ว่าเพิ่นอยู่ทางเหนือตลอดนะนะอยู่
ไปเนาะ
นี่ก็อาจจะบ่จื้อเนาะช่องเพิ่นก็ดังๆดอกช่องเพิ่นก็ดังอยู่พี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นถือว่าช่องดังอยู่เนาะ
บ่บุญบ่
บ่บ่แม่นคนทางเฮาคนเขตทางนั้นนะ
อืม
นี่ก็บ่จื้อปานใดเนาะ
คนเขตเฮาบ้านเฮาบ่
บ่บ่เขตเหนือหั้นนะเขตเชโปนเพิ่นนะ
เขตเหนือ เบาอย่างนี้
เพิ่นเคยมาบ่
บ่บ่เคยดอกสาวแววก็
อ๋อ
เขตทางเหนือก็หลายช่องอยู่เลยเนาะ
ลืมช่องเพิ่นแหละ แม่น
หลายช่องพอสมควรอยู่
บ่เอาลาวบ่หรือบ่แม่น หรือบ่จังใดเลยเนาะลืมเลยอ้าวเพราะว่าก็ยากพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่แม่น อืม
มื้อนี้ถือว่าลงสาวแต๋วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมอืม
เพิ่นก็อาชุดสีหมวกเนาะแล้วก็เพิ่นมัดโบขออนุญาตเนาะนี่เพิ่นมัดโบพี่น้องเอ้ยมาทางหลังจนบ่จื้อคิดว่าแบบทีมงานยูทูบเบอร์คือกันเนาะ
นี่ สำบายดีเด้อเนาะทางสาวตาเนาะโดย
โดยสวัสดีทั้งนั้นเนาะ คิดว่าทีมงานยูทูบเบอร์เห็นเนาะจนบ่จื้อแต่ก็เรามักนุ่งเสื้ออาแบบสไตล์ชาวเวียดแบบ
เนาะ
ห้องเสือหยังเป็นห้องเสือตา ตาตาโลบ่คือทางบ้านเจ้า
<laughs> โดย
เสื้อ เสื้อแพรตากะโล
<laughs> ตากะโล
แต่ก็รู้
เนาะ
แต่เก่าเนาะอันมื้อนี้เราก็แต่งตัวเป็นอ่าเต็มชุดเลยจนบ่จื้อเลยเนาะ
โดย
อืม
บ่แม่นน่ะแต่งตัวแบบสไตล์นี่เรื่อยอยู่บ่เอ่ย
บ่มันมีชุดเดียว
โอ้มีชุดเดียวจำพอแล้วซั่น
มีสุดเดียว
เลย
มาแต่ละเทื่อบ่เคยแล้วนุ่งเห็นแล้วนุ่งจักเทื่อเนาะ
อันนี้ก็ชุดทางบ่เตียงมา
อืม
อืม
เซอร์ไพรส์
มาเซอร์ไพรส์
เนาะ
เลย ชุด
ชุดบ่ทำกับเตียงซื้อให้
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาแต่ไทย
อืม
เพิ่นฝากมาแต่ไทย
ที่ได้สาผู้เพิ่นมามื้อนั้นเคยเห็นเพิ่นหลายเทื่ออยู่บ่
เนาะ
บ่เพิ่นหาก็มา
หากนมาเนาะถือว่าเห็นครั้งแรกเนาะ
แม่น
จะได้ความรู้สึกเจ้าเห็นเพิ่นมา
<laughs> ภูมิใจ
ภูมิใจดีใจเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะ
แม่น
เพิ่นจักเฮาเนาะจะจำชื่อจำเสียงเฮาได้เพราะว่าเพิ่นน่ะเขาถ่ายคลิปลงไปที่เพิ่นก็เบิ่งตลอดเนาะเพิ่นเห็นเฮาตลอดเฮาเฮ็ดหยังก็ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ว่าเพิ่นหากะเห็นเฮา
หลายคนจักเฮาแต่เฮาบ่จักเพิ่น
อืม
อืมแม่น
<laughs> เฮาก็อ่าเฮาเฮานี่บ่จักเพิ่นเพิ่นจักเฮาเนาะ
เพราะว่าทางสาวแตวนี่ก็เป็นคนโลกโซเชียลเนาะ
แม่น
โดย
<laughs> ไปก็รู้จักเดี๋ยวคนดังเนาะ
เออ ดังหลายช่องอยู่เนาะพี่
เด็กน้อย
โดย
น้องเนาะ
แซวๆอยู่
<laughs>
<laughs> ไปทางใดก็สแตวสแตวอยู่
แล้วเรา
ไปทางไหนกับคนรู้จักเบิด
เออ
แม่น
อืมเข้าตลาดหนองเห็ดนี่ยันสาวแตวสาวแตวได้นี่
แซว
เอื่อยเนาะเป็นเป็นคนดังกันได้เนาะเอื่อยเนาะ
ๆเลย
อืม
ว้าเนาะ เพราะว่าอ่าถ่ายความถ่ายคลิปลง YouTube ในโซเชียลนี่ไปหลายๆคนเห็นเนาะ จือจำได้
แม่น
ไปใส่กับชาวเตียวพอชาวเตียวบ่จักวันนี้เนาะ <laughs> เป็นไผมาห้องข่อยมาแล้วเนาะ
อืม
แม่น
เพราะว่าอ่าเราผัดอ่าไผๆก็ฮู้จักเราเนาะพี่น้องเนาะ คือเฮานี่บ่ฮู้จักเพิ่นคือเพิ่นน่ะผู้ใหญ่เพิ่นมาเมื่อวานเออเพิ่นมื้อก่อนเนาะ
เลย
เฮาก็บ่จักเพิ่นว่าเพิ่นชื่อจังใดเนาะมีแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาจากต่างประเทศ
เลย
เนาะเฮาก็จังได้ฮู้ว่าเพิ่นมาจากต่างประเทศ <laughs> แต่ว่าบ่ฮู้ชื่อเสียงเพิ่นเนาะแต่เพิ่นน่ะฮู้เฮาว่าอยู่บ้านใดเนาะ
เลย
เพิ่นก็บุกมาฮอดเฮือนเจ้าเลยเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
จำทางได้เฉยเนาะ
เพิ่นก็จักทางเข้าใช่เนาะ
เออ
เลย
แต่ใครเนี่ยแต่ว่า
สาวเตียว คิดบ่ถึงว่าจักว่าเพิ่นสิจักทางบ้านเจ้านี่เนาะ
บ่คิดซ้ำ
บ่
<laughs>
กับบ้านสาวแตวก็มันก็บ่ไกลจากทางยางเนาะ
แม่นก็เข้ามาบ่ไกลปานใด
ทางใหญ่ ประมาณหนึ่งกิโล เออสาวแตวว่าแต่ถามให้มาหาเจ้านะ คือเห็นผู้ชายมาหาเจ้า
อืม
เอาว่าสร้างว่าแท้บัดนี้
น้องชาย
น้องชาย
แม่น
อ๋อเห็นเพิ่นสรีกันอยู่หั่นว่า
โอ
ไผมาหาสาว้แตวอ่ะ
น้องชายกับน้องไผ่มา
อืมว่าแล่น้
โอ
บ่ไล่ได้ยินบ่ไล่เว้าอยู่พุ่นว่า
คนเล่นอยู่
แล่นเกาะกันได้บ่ อ
เลย
ว้าจะได้คิดฮอดกันแฮงบ่
ืม
แม่น
บ่ได้เห็นกันโดนบ่เอื้อย
หลายหลายปีอยู่
ป้าจังพอแล้วเนาะพี่
โอ้ โดยโดย
เกือบเกือบสิฮอดสิบปี
น้องเนาะ
อ้า
บ่ได้พ้อกับน้อง
ว
น้องชายน่ะเด้
แม่น
อืม
โดยบ่จังเพิ่นก็แล่นกอดกัน
เจ็ดแปดปี
เลยได้เนาะให้บ่สาวแตว
อืม
ให้
ให้
โอ้เนาะ
<laughs> เฮาบ่คิดว่าน้องเฮาสิมา
โดย
เพิ่นเซอร์ไพรส์เจ้าเลยบ่นี่
โดย
เลย
บ่ได้บอกเจ้าล่วงหน้าอีก
บ่
อ่า
โอ
น้องแบบแท้ๆนี่ได้บ่
้
แม่น
แบบตำหัวตำหางกันน้องนี่
แม่น
อ
เฮ็ดจั่งใดซะจังว่าบ่ได้ติดต่อกันเอื้อยเพิ่นไปอยู่ทางใดบ้านใด
ื ม
แต่ก่อนเพิ่นไปไทยแล้วเราก็ไปสร้างครอบครัว
อืม
อืมอืม
แล้วเพิ่นไปไทยเพิ่นก็
อืม
มีครอบครัวเลย
โอ
อืมนี่ก็
้
ก็ไปอยู่นำบ้านเมีย
โดยโดย
อืมเนาะ
ก็เลยขาดการติดต่อ
โดยโดยเนาะ
อืม
ก็คืออ่าขาดการติดต่อไปเลยเนาะเฮ็ดจั่งเพิ่นก็ยังแต่ว่าเพิ่นก็อยู่เกิดอยู่บ้านนี้อยู่ติเนาะ
แม่น เกิดอยู่บ้านพุ
อยู่อยู่บ้านอิหยังก็สาวแตว
โอ้แต่ว่า
บ้านอะไร
โอ้แต่ได้คือทางเจ้านี่
บ้านอะไรอืม
เกิดเกิดอยู่พุ่นแต่เฮามาใหญ่อยู่พี่
ได้ มาย้ายอยู่พี่
โดย
มาใหญ่
อืม
โดย
อยู่พี่หมดคู่คน
แต่เพิ่นก็เลยจื่อทางมาได้เนาะ
อืม
แม่น
จำทางมาได้
โดยแต่ว่าความคิดฮอดเนาะ
แต่ว่าเฮ็ดตอนเพิ่นมาครั้งแรกเจ้าจะเฮ็ดอันใดเอื้อยตอนจะมาเพิ่นมาครั้งแรกเจ้าเฮ็ดหยังอยู่ตอนนั้นนะ
ก็นั่งเล่นกันอยู่นี่
เพิ่นบ่ได้มาจวดบ่
บ่
ให้เลยเด้เนาะน้ำตาออกเลยนะเพราะว่า
เลย
เพิ่นโอ้มันค่อยได้เนาะเออเฮาบ่เคยเห็นกันโดนนะมาเห็นกัน
ตื้นตันเนาะ อืม
บัดเดียวเลยบ่ทันได้ตั้งตัวเนาะเอื้อยเนาะ
สิบสิบกว่าปี
ตื่นเต้น
เออ
เลยเนาะ
เลย
ตื่นเต้นในความเอื้อยดาเว้าอยู่เนาะ
อืม โดยโดย
สิบกว่าเป็นสิบสิเข้าสิบปีเนาะ
อืม
สิเข้าสิบปี
แต่ว่า
ทางบ่าวตาคิดว่า
ประมาณแปด ประมาณแปดปี
อืม
ได้ยินผู้เว้าคิดว่าผู้ว่าสาวแตวบ่
อันน่ะลูกน้องไผ่จะว่าผมผมยาวๆผู้หนึ่งนะนั่งอยู่นี่โอ้ว่าอยู่ผู้ใดเนาะว่าที่ว่าสาวแต๋วเอิ้นสาวแต๋วเอาบ่แม่นแล้วว่าผมสาวแต๋วแล้วผมบ่ได้ยาวอ่ะ
อืม
<laughs> แต่วันนี้ไปพุ่นก็บ่จื้อเพิ่นเนาะ
บ่ เด้อมานั่งนั่ง
โดย ใส่เพิ่นอยู่ใส่สาวแตวนะ
ให้เพิ่นพักผ่อนตื่นแต่
อื
โอ้เพิ่
เช้า
มให้เพิ่นพักผ่อน
นเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเมื่อมื้อใดเอื้อย
ยังบ่ทันรู้ให้
อืม
โดยโดย
เพิ่นอยู่ก่อน
โอ
บ่ได้เห็นกั้นดนได้เนาะ
แม่น
อยู่นำกันก่อนกินข้าวกินน้ำกันก่อน
หน้าคล้ายๆคือกันบ่กับสาวแตวเนาะ
โอ้
ถึงว่าแล้วเนาะบ่เคยเห็น
บ่คือบ่
แม่นคือพอเพิ่นคือ
จักเทื่อ
อืมบ่ทาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
พอ
อืม
อืมนี่กินน้ำยังเห็ดแดงๆนะ
น้ำ
<laughs>
น้ำแดงนี่
อืม คนเข้ามื้อเช้านี้ที่ทางสาวแตวยินบอกนี่ติ
โดย
อืมบ่ถามมาบ่ทันเนาะ
อืม นี่ก็มา
อืม
ช่วงตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ
แม่บ่ถาก็มาตอนเที่ยงคือกัน
ช่วงพักผ่อนจะได้ภรรยาจะบ่ได้มาบ่
สองมื้อแล้วสองมื้อเนี่ยมื้อเช้านี่กับสั้นข้อยก็
เนี่ย เนี่ยนิดหน่อย
สิได้ขนบอกน้ำเพิ่นอยู่มาฮอดเช้าแหละมื้อมื้อเช้านี่มาฮอดตลาดซิโนแหละ
อืม เพิ่นว่าจังได
ทางสามมุกเพิ่นโทรมาว่า ลูกตกเฮือน
เอ้าสร้างว่าแท้
อืม
อืม
บัดนี้เฮ็ดจะได้ให้ลูกตกเพื่อน
อ้าวเพิ่นใส่รถเข็นนี่เนาะใส่รถเข็นแต่ปาลูกมาอยู่ใน
โอ้
เฮือนคือเฮือนสาวแตวนี่เนาะมา
อืม
อ๋อเฮือนแบบนี้บ่
นี่แหละ แม่นมานี่แหละทั้งสามมุกได้ขึ้นไปเปิดน้ำอยู่เทิงเถียง
อืม
อืม
และประตูวัดอัดไว้ซื่อแต่
มันบ่ได้ล็อก
บ่ได้ล็อก
บ่บ่ได้ล็อกก่อนมานี่แหละ
เนาะ มันเลยไปได้เลย
แม่นมัน ต่ำหมดเลยทะลุเลยทะลุ
อ๋อ
ป้าเถอะ
แบบ ช็อตบุดเลย
จะได้บ่ได้เจ็บแฮงบ่
อ้าวโหแตก
อืม
ป้าโต
พาไปคลินิกลาวเวียดมื้อเช้านี่
เออจึงได้อาการดีขึ้นแล้วบ่เนาะ
อืม
เพิ่นว่าเวียดว่า ทางเพิ่นว่าบ่ได้เป็นหยังปานใดเพิ่นน่ะคำคือทางง้อน่ะอันตรายเพิ่นน่ะ
โอ อืมมันนี่แล้วผู้ใหญ่คือกันได้คือคือเขาวัดงอนอีหยังนี่เนาะเอื้อย
มีทาง
อื
แม่เพิ่นว่าให้รอ
ม
สลบเลยนะ
ติดตามเบิ่งอาการเพิ่นว่ากับหนึ่งเฮา
อืม
คิดว่าตาคิดว่าสิให้เพิ่นสแกนหยังเบิ่งนั่นแหละเพราะย้านมัน
อืม ยันมีหยังกระทบกระเทือนแถวสมองเนาะ
แม่นบัดนี้เพราะว่ามันบ่ได้เพราะว่ามันเด็กน้อย
โอ
มันต้องใช้ไฟฟ้านี่เนาะ
้
อืม
เพิ่นว่ามีแต่กินยาเอาเพิ่นว่า
อืม จังใดก็ให้ดีให้เศร้าไว้ได้เนาะเว้าสิตกใจได้พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยซ้ำเนาะ
โดย แม่
ดีไว้เด้
เออ
โดยขอบใจเนาะโดย
อ เลย
เว้าสิก็ตกใจเนาะ
ก็เลย แม่นสั้นก็ได้มาหาสอบแตวแต่เช้าเลย มาฮอดซิโนเด้อบ่เมียโทรเด้อกลับ
เลย
อืม
เมื่อคืน
โอ
ก็เลยบ่ถามมาฮอดพี่น้อยก็ทางสาวแววตาก็มา
้ อืมเอาพี่น้องเพิ่นหาก็ได้แปดเดือนบ่
โดย แปดเดือนแม่นแม่นแม่นแปดเดือนปลาย
แปดเดือนปลายบ่ ยังบ่ฮอดปีเนาะยังน้อยอยู่
แม่นแต่ว่าสูงกว่าเฮือนสาวแตวหน่อยหนึ่งจัก
โอ้ตกบักสูงๆหนึง
สูงกว่าหน่อยหนึ่งนี่แหละสูสีกัน
อืม
เนาะสูงเติบเลยเนาะ
แม่น แม่น
แต่ลูกเอ้ยแต๋วจะปีก็เอ้ยสองบ่หรือหนึ่งปีไป
ปีหกเดือน
อืมปีหกเดือนเนาะ
อืม แม่นตกลงมาถึกจังว่าถึกปูนนะนะ
แค่นี้บ่ถืออันจำพวกแบบว่าเป็นก้อนหินนะนะก้อนหินแถวนั้นละลายๆอืม
แม่น อันนี้ก็จักถึกหยังนะอันว่าสาวแววตายเพราะว่าถึกปูนเลยเด้ปูนประเทศกันมานี่
โอ้
ตกลงค่ารถเข็นเลย
ป้า
อืม
รถเข็นแล้วบัดนี้เดี๋ยวจังบ้าหน้าขอมลงอะนะบัดนี้หัวถึกกับอันปูนนะหัวก็เลยแตะ
เนาะ อืม
อืม
วันนี้มันบ่คือดินนี่เนาะ
แม่น
ดินนี่มันก็สิอ่อนอยู่
ทางแม่เพิ่นก็เอาอะไรแต่ให้ว่าจักก็เฮ็ดจนสั่น
โอ้บ่จักความเฮ็ดได้เนาะ
แม่น บ่ตาก็ขี่รถ
แบบว่าบ่ขออนุญาตเนาะแบบว่าแตกเลยบ่แบบ
มันกะกะว่า
จะได้แบบเป็น
พอดีนั่นนะแม่น
เออ
ก็บ่บ่แฮงปานใดนะ
อือเนาะ
แม่น
เด็กน้อยซ้ำเนาะเนื้อหนังกระพลอยอีก
เด็กน้อยอะเนาะ อืมตกใจเฮ็ดหยังจนสั่น
ถ้าไปดินซีเมนต์อีก <laughs>
เฮ็ดหยังจนบ่ถึก
บ่จักความเฮ็ดได้เนาะเฮาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้ได้แต่พาไปหาหมอหั้นแหละ
แม่น
กับอ่าเรื่องเล็กน้อยเฮาก็คือเห็นนะแบบว่าพวกอ่าเพิ่น พวกนี้ในดอดังอะเด้อันผู้ชื่อเจี๊ยบอันนี้ลูกเพิ่นน่ะที่ว่าเพิ่นจ้างคนมาเลี้ยงให้แหละเขาเฮ็ดหลุดมือหยังหั้นนะเฮาก็ยังเห็นแล้วน้ำตาไหลนำ
อืม อืม โดย
อืม
ยังน้อยๆหนึงเนาะ น้อยกว่าลูกเจ้าอีกหาก็เกิดได้ประมาณเดือนหนึงเดือนปลายแหละ
อืม หนึ่งมากะ
อืม
เจ็บกับบ่ฮู้จักได้เด็กน้อยเนาะจักเจ็บบ่ไหนบัดนี้
ผู้ใหญ่ยังว่าเนาะ
ได้แต่ให้มันให้จนบ่เป็น
อืม
หายจนกั้นเด้
อืมกั้นเพิ่นเลย
เด็กน้อยเออ
ใจแน่แต่บ่ลงทั้งถึกทั้งงอนทั้งหยังอะนะ
เดี๋ยวนี้มีแต่ว่าระมัดระวังเอาแล้วบัดนี้เนาะเป็นบทเรียนเฮาเลย
อืม แม่น เมื่อก่อนบัด แม่นเมื่อก่อนบัด เพิ่นก็ผูกไว้แต่ก่อนผูกล้อเข็นไว้อันนี้น่ะ
อืม
อืม
ค่าสิเจ็บแล้วปะ
หนักเนาะ
ขึ้นไปเปิดน้ำบัด รถเข็นมันบ่ได้ผูกไว้
อืม
โอ้
อืม
ย ค่าสิเจ็บ
ก็สิเจ็บกะเนาะบ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย
แม่น
คือว่าลืมไปเลยได้เฮาก็ได้เนาะ
แม่น
คือว่าลืมล็อกลืมหยังไปโลด
แม่น
บางเทื่อเราก็คิดบ่ถึงแน่นำเนาะว่าสิได้เพิ่นลูกเฮาสิได้แบบออกไปฮอดพุ่น
อืม
พี่น้องเอ้ย อืมเนาะ
อืม
เด็ด <laughs> เมื่อยใจเนาะได้ฟัง
<laughs> กินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
เออ
เลยก็ได้
อืม สิราการมีลูกมีเต้าเนาะสาวแตวเนาะบ่แม่น
เออ
เราก็ยังเคยคือกันลูกเราตกแต่เฮือนเฮือน
เรื่องง่ายเนาะ อืม
คุณ
สูงเลย
จะมีเฮงตก
อืม
สูง
เฮือนบาดนี้
เลือดดังออกเต็มหมดเลยปาก
ป๊าโธ่
โอ้อืม
ลูกผู้น้อยเจ้านี่ได้
แม่น
ผู้นี้นะ
แต่ดุนแล้ว
ปากดังแม่น
อื
ไปกวดเรา
อืม
ม
คิดว่าเพิ่นสิอีโกให้
อืมอืม
เพิ่นก็เลยให้วางยาพาราให้
อืม อืม
โอ้ตอนนั้น
เราก็เลยเจ็บใจที่สุด
โอ้เนาะ
อืม
เลือดจนออก ทั้งปากทั้งดัง
อืม
โดยโดย
แทนที่เพิ่นสิกวดให้เพิ่นก็บ่กวด
อืม
มีแต่ยาปลาร้าให้ซื่อ
แม่นเราก็เลยเสียใจแต่หันมาเป็นบทเรียนเลย
อืมต้องระวังนำนี่แหละเนาะ
ตอนนั้นลูกเอื้อยตอนนั้นได้จักเดือนจักปีเอื้อยได้จักเดือน
แม่น ก็ประมาณแปดเดือน
โอ้ซ้ำกันได้สันเนาะ
แล้วก็มาวังวังก่อนก่อนบ่เตียง
อืม กำลัง
อืม
สิมาช่วยเหลือนี่ก็ งัวชนลูกเฮามาชนอยู่กระตูบ
อ๋อ
เอ้า
มาชนอยู่กระตูบแทนที่
เนาะ
โดย
เจ้าของเพิ่นสิซักยาให้ลูกเฮาก็บ่
โอ
อื้ ม
ดีบ่ดีโทษว่าเฮาบ่เบิ่งลูก
โดยโดย
อืม
เพิ่นก็ว่าเป็น ว่าเฮาบ่เบิ่งลูกแล้วก็ว่าเฮาเป็นคนผิด
อืม
อืมก็คำว่าสิเว้าสิ
เพิ่นบ่คิดว่างัวเพิ่นมาชนลูกเฮาอยู่กระตูบเฮา
เออสิเว้าสิก็บ่ได้แหล้วเนาะเราก็อยู่แต่
อืม
แม่น
เราแม่นว่างัวมาบัดเดียวเนาะ
อืม
แต่เฮาก็เสียใจอยู่แต่ก็
อืม
อืม
นบเอา
อืม
เฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะเอื้อยเนาะมัน
แต่ก็ โดย
แม่น
ผ่านไปแล้วก็เป็นบทเรียนเราเนาะ
แม่นมีแต่ว่าเราก็เบิ่งมันนี่เนาะ
แม่น
อืม
ระวังเอ้ยมันทางบ่าวตาก็เป็นบทเรียนคือกันแหละ
เออ
ถือว่าโอ้ย
ลูกเฮาเป็นไข้ แทนที่เพิ่นสิว่าอ้าเงินไปซักยาเพิ่นก็บ่เว้าพอคำ
อื
อืม
ม
เสียใจที่สุด
โดยโดย เนาะ
โอ้เนาะ
แม่น
อันผู้เจ้าของงัวหั้นแหละเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นก็บ่ได้อันนี้เลย
เพิ่นเพิ่นยังเว้ามาเว้าเราซ้ำอีก
เออทั้งที่งัวเพิ่นน่ะแล่นมาชนเอง
โดย
แม่น
แต่
ชน
อืม
มามา
อยู่กับตูบเราเลย
มาโทษว่าเราบ่บ่เบิ่งลูกบ่เบิ่งเต้า
แม่น
ทั้งที่เราอยู่แต่เราอยู่ในบ้านในเรือนเจ้าของ
ช่วงนั้นเราเฮ็ดกินอยู่
โอ
อืม้
ลูกเราก็เล่นอยู่แถวนั้น
ถือว่างัวเพิ่นก็ดื้อเลยเนาะ
โดย
แม่น
อืมเนาะ
พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะเว้ามา
มีแต่
ตอนตอนนี้เราระวังที่สุดคือสายไฟกับงัว
แล้วก็ได้
อืม
เราย้านที่สุด
ตอนนี้นะ
แม่น
อืม
อืม
งัวกับเจองัวตัวทึกเนาะแฮ่งถ้าเป็นงัวตัวทึกนี่กับงัวตัวมันห่วงลูกค่ะ
แม่นแม่น อันตรายนะ
แม่น
นี่ผัดงัวชนเด็กน้อยบ่แล้วเนาะดีแล้วบ่ถึงชีวิตเนาะเอื้อยเนาะ แต่ว่ายังมีบุญอยู่
ก็จุกหลายเติบ
แม่นบ่เห็นบ่ออกข่าวหยังเนาะ
อืม
ชนทางหน้านี่
อื
โอ้เนาะ
ก็เลยเพิ่นเป็น
ม
พอดีแค้นพุ่นแหละ
ไข้สองมื้อสามมื้อก็เลย
โดย
อืม
อันนี้ก็
เอายาให้กิน
แม่นทั้งลูกบ่ทาก็เพิ่นให้
พอแค้นพุ่นแหล้วเนาะ
มารอติดตามอาการนะ
โดย
อืม
เพิ่นให้ติดตามอาการเบิ่ง ถ้าคือเป็นจั่งใดต้องไปหาเพิ่น หนึ่งมาเด็กน้อยนี่เพิ่นสิบ่สแกนเด้ บางที
เด็กน้อยเพิ่
อืม
แพ้แพ้สุขภาพบ่
นบ่รู้
มัน
ก็
เกี่ยวกับพวกภัย
คือลูกเอื้อยแตวกับเพิ่น
บ่รู้นำ
เด้เนาะ
บ่ได้อันนั้นเนาะเอื้อยเนาะจะว่าเนาะ
โดย
ให้แต่ยาปลาร้าแล้วว่ะ
อืม
นี่เพิ่นได้อ่าซักยาให้นำบ่ซะบ่อันทาทางลูกเจ้าหรือแนวใด
บ่ได้มีแต่วางยา
โอ้
วางยามาให้กิน
เห็นว่าซักยาคือว่าแล้วมันอาจจะยามันยันมันแห้งโพดเนาะยามันกลุ่มเนาะ
แม่น อืม กับเพิ่นกินเนี่ยกินยาหลายก็บ่ดีเพิ่นว่า
อืมแม่นแหละ
เพราะว่าเด็กน้อยเด้เนาะ
วางวางเพิ่นวางเป็นจำพวกยาหลายหลายอย่างอยู่บ่
แม่น
หลายอย่างเติบเด้
อืมแบบทางเอื้อยเพิ่นผัดเนาะได้แต่ยาปลาร้าบ่เอื้อย
หลายอย่างเติบอยู่
โดย
อืม
อืม
ก็เป็นบทเรียนเนาะสาวแตวเนาะระวังคือหยังเนาะเด็กน้อย
เพิ่นบ่รู้เรื่อง
กำลังไปเป็นแม่น
แม่นส่ำนี้นี่กำลังระวัง
ลูกบ่ทานี่แปดเดือนกว่านี่กำลังป้าไว้นี่โอ้เสียแต่แตดไปค้านนะ
อืม
หรือว่ากำลังตั้งไข่
แม่น
อย่างยังบ่ได้ดอกตั้งไข่นี่ค้านไปไว้อยู่
โดย
ลูกเสือเตียวนี่กำลังเริ่มลิ้นเนาะ
อืม
แม่น
เว้าเว้าก็เริ่มนั่นเลยเนาะ
ฉะนั้นผู้ใดสันนะ
โดย
ผู้ผู้หญิงได้สันนั่นนะ
หลาน
โอ้หลาน
อืม งานลูก
มาเทื่อใดก็บ่เคยเห็นลูกกกเราจักเทื่อสาวแววเนาะ
อืมบ่ตาก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ
มีแต่มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์พุ่นแหล้วเนาะเอื้อยสิได้เห็นเพิ่นเนาะ
เพิ่นบ่ได้มา
โอ้เพิ่นบ่ได้มาพี่
อืม
อืมคือว่าแล้วเนาะอยู่คนละบ้านเนาะ
เพิ่นบ่ได้มาเราก็บ่ได้ไป
อืม อืม
อืม
ถ้ามีเวลาก็ ก็เพิ่นสิไปดินอยู่ที่เสาแต่
อืม
โดย
<laughs> บ้านเพิ่นแน่เนาะเฮือนซานบ้านซองแล้วเพิ่นแน่เนาะ
นี่
อืม
มื้อนี้เราก็ดีใจที่สุดแล้วมื้อนี้นะทั้งน้องเราเนาะ
โดย
น้องมาเนาะ
โดย
เออน้ำตาจนไหลเนาะภูมิใจแฮงเลยแบบตื่นเต้นนะได้เจอกันได้พ้อกันจากกันหลายปีเนาะ
หรือว่าโอ้ย อืม ข้อหน้าข้อตากัน
โดย
คิดฮอดกันจ้อยๆก็บ่ได้เห็นเนาะแต่เก่าบัดมาบัดนี้ผัดมาแบบบ่ตั้งตัวเลยเนาะเอื้อย เราบ่ได้ตั้งตัวเลยเอื้อยเราก็จนไห้เบิดแหล้ว
แม่น
ดีใจไห้ด้วยความดีใจบ่แม่นเสียใจเนาะพี่น้อง น้ำตาก็มีน้ำตาดีใจน้ำตาเสียใจคือกันเนาะ ดีใจก็ไห้พี่น้องเอ้ยเสียใจก็ไห้เนาะ
ทางอันน้องนุ่งเจ้ากับเพิ่นมาเห็นกะ เป็นจังไดสาวแตว
เพิ่นก็ให้คือกัน
ดีใจ
ดีใจนะ
ว่าเอื้อยเพิ่นก็
เลย
ดีใจน้ำเอื้อยเนาะ
น้ำตาไหลคือกันเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เบิ่งติดตามเอื้อยอยู่จัก
เพิ่นว่าเพิ่นได้เบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่
เพิ่นว่าเบิ่งอยู่
อ๋อ
อืม
อยากมาก็ยากนำเงิน
โดยโดย
อืมจากบ้านเพิ่นอยู่กับบ้านเราอยู่นี่ไกลกันบ่
อืม
ไกล
เพิ่นมาแต่ไทยบ่
ไกลหลาย
อืม
คือมาแต่บ้านเมียเพิ่น
มาแต่บ้านเมีย
อืมเมียเพิ่นบ้านไหนก็
บ้านเมียบ้านใดก็
ทางใต้
โอ้แถวปากเซพู้นแหละเนาะ
ทางปากเซเพิ่นบ่
ทางปากซอง
ปากซองปากเซพู้นแหละ
ปากซอง อื
แม่น ไกลอยู่
มโดย
แม่นอยู่มันก็สิได้ เงินหลายอยู่เดะเนาะ
แม่น
ไกลพี่น้องเอ้ย แต่คือขึ้นเวียงก็จักค่ารถเท่าใดบ่เป็นล้านพู้นบ่บ่ฮอดบ่
เนาะ ไปหกแสนบ่
อือเนาะแต่หั้นก็อีกหลายปีข้างหน้าบางเทื่อ อาจจะฮอดพู้นก็มีได้เนาะ <laughs> ไปมาทางลาวเราก็ได้
แม่น มานี่
ขึ้นเวียงขึ้นเวียงนี่สบายกว่าไปทางใต้
มานี่ขามาแล้วขาไปเนาะ คือว่าจั่งซั้น
เอาว่าแนวนั้นเอื้อย
ไปทางใต้ตอนนี้ในเงินล้านหนึ่งบ่ฮอดใต้
อืม
มันไกลโพดติเอื้อยหรือแนวใด
แบบมันรถมันขาด
อื
ขาดต่อขาด
ม
บ่อนอ่า
โอ้แบบคือ
ต่อรถ
ต่อรถ
อ๋อ
ต่อรถหลาย
ตลอด
แบบต่อ
เทื่อ
โอ
ต่อรถ้แบบคือ
มันบ่ถึงจุดหมายแล้วเนาะ
มันเบิดแล้วก็แม่นขึ้นต่อรถอีก
โอ
แม่น
มันบ่แม่น้รถยิงยาวเลยสายยาว
แม่น
คือเวียงผัดฮอดตลาดเช้าปึ๊บแล้วเนาะ
แม่น
อืม
เพราะว่า
บ่ท่าก็เว้าซื่อได้อบ่เคยไปเวียงจักเทื่อ
สาวแววเคยไปครั้งหนึ่งเนาะพอดีฮอดตลาดเช้าเลยจากชินูเข้าไปนะ
อืม โอ้โอ้โอ้พอดีแจ้งเลย
ฮอดตลาดเช้าไปเลยแม่น
โอ้
เวียงนี่สบายเลย
ไกลส่ำไปไทยพุ่นแล้วนี่เนาะ
แม่นไกลส่ำนั้นแหละ
อืม
สาเคยไปกะ
ส่ำแต่บ้านเราไปกรุงเทพ
เออ
โอ้
ด่วนเลย
โลนเลยหนึ่งมากะ
เลย
ทางบ้านเฮากับมันสิยากแน่เนาะเพิ่นก็
แม่น
แม่น
ค่อยไป
มันบ่ค่อยอ่าค่อยงามปานใดเนาะ
อืม
บางบางเขตก็ได้ เพิ่นก็แปลงไปนำแล้วเนาะ
อืม
บ่อนใดมันรุนแรงบางใดมันโกนหลายก็ได้
น้องอันมาสาวแตวนี่ น้องติดเจ้าเลยบ่คือมีผู้ขัดอีก
กันสองคน
คันสองคน
โอ้
อ๋อคือผู้นี้เนี่ยเป็นคนที่บ่แล้วก็เป็นคนที่สี่เนาะ
เลย
แม่นบ่
เราอายุประมาณจักปีเอ่ยตอนนี้
เลย ก็ ประมาณยี่สิบหกบ่
โอ
สาสาวหกปี
้ อืมๆเนาะ
อื
บ่ยี่สิบหกก็ยี่สิบห้า
ม บ่บ่ส
ประมาณรุ่นเขาบอต้าเพิ่นนี่ซะเนาะ
เลย
บ่สองสองอ่ะ
รุ่นเดียวกับเขาบอต้านี่
อืมประมาณเดียวกับ
ทางบอทาเด้ซั่น
แม่นประมาณเบ้าทานี่แหละเจ้าเว้าทาจากก่อนจำจัก
โอ้ <laughs> สรุปแล้วน้องสาวแต๋วใส่เบิดใส่นี่เนาะ
เลย
สาวแตว
<laughs> สาวแต๋วเราเป็นคนตัวน้อยเด้
สามสามสิบเท่าไหร่ก็สาวแตว
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดเนาะ
เลย
เพราะว่าเราน่ะเป็นคนตัวน้อยพี่น้องเอ้ยทางสาวแต๋วเพิ่นเนาะเป็นคนตัวน้อยห่างน้อย
แม่นที่แหละจังงานเฒ่าเนาะสาวแตว
เพิ่นเออ
เท่ากัน
เฒ่าคือกันบ่
บ่เนาะเราแบบบ่ส่งสิฮอดสามสิบปลายเนาะ
เลย
แม่น
เขาเราแต่งหยังนี่
ทำแต่งนี่โอ้ยเขาว่าสาวปลายพุ่นนี่นี่
แล้วเพิ่นบ่ได้ค่อยแต่งบัดนี้ เออ หุ่นน้อยเนาะ
ประมาณสาวเจ็ดสาวแปดเนี่ยนี่
ถ้าสาวแววก็บ่จื้อเลาแล้วบ่อยู่บ่จื้อเลาเนี่ยไปทางไกลๆแม่นบ่สาวแต๋วเพิ่นไปแต่งตัวแบบสไตล์ใหม่เนาะแล้วก็แบบแต่งตัวเสื้อลายตากะโลเนาะพี่น้อง
อืม ตอนแรกนี่ก็
เออ
ทางอันน้องเจ้านี่เพิ่นสิกลับเมื่อบ่คือนอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่
อื
โอ
มโด้ยเต็มกระตุกน้อยเนาะแมลงเนาะ
เต็มเมื่อคืนนี่ก็เต็ม
<laughs> คืนนี้ก็เต็ม
เออ
เอ้า
อุ่นนี่
มาแต่คืนนี้บ่
มาแต่
มาแต่วัน
โอ้มาแต่บ้านนี่
บ่ถามเมื่อก่อนเมื่อเมื่อวานนี่วะ
อืม
อ๋อเออ
อืม ตอนนั้นไผเสยังอยู่ซั่น
ก็มีแต่เอื้อยเพิ่นเอื้อยบุญ
โอ
อื้ ม
ถือว่ามาแต่เมื่อวานนี่เพิ่นก็นอนพี่เบิดคืนเนาะบ่ได้ไปนอนอ่า
แม่น
ทางอื่นพี่น้องเอ้ย
นอนหลายคนก็อุ่นเนาะ
แม่
ยามหนาวซั่นเนาะเอ้ย
เห็น
<laughs> นอนหลายคนแล้วมันจังอุ่นเนาะ
ตกเอาเนาะ
น้องเฮามาก็เลยบ่อยากให้ไปนอนเพื่อนคนอื่น
แม่
น้อยก็น้อยของเฮา
อืม
แม่แม่
แม่นของเจ้าแหละเอ้ย
อืม
หนึ่งมากะ
เฮือนใหญ่เฮือนคนอื่นเนาะ
แม่น
โดนๆพ่อหน้ากันเทื่อนึง
แม่น
อบอุ่นเนาะ
น้อยก็น้อยเฮาเนาะ พากันอยู่บ่อนของเฮานี่ดีกว่าเนาะ
แม่น
ไปนอนเฮือนหมู่ก็บ่คักบ่แน่ปานใดแหล้วเนาะ
โอเค อืมน้อยก็น้อยของเฮาเนาะสเตล
อืม
ใหญ่ก็ใหญ่ของหมู่เนาะ
เลย แม่น
จังหน่อยเฮือนแล้วนี่ก็โอ้ยเนาะซั่นสิอยู่แล้วเนาะอยู่หลายคนได้
แม่ เรือนซานมันซองแล้วเนี่ยก็โอ้ย มีแฮงเลยเนาะสเตล
แม่
มีเฮียงแล้วเฮือนแล้วเฮาก็อยู่สะดวกสบายเนาะ
อืม
มีบ่อนอยู่บ่อนเซาวังกว้างขวางแน่เนาะ
แม่น
อยู่กระตูผัดคือเห็นนั่นแหละคือมาหลายคนกันเนาะเอื้อยเนาะ
แม่
มันก็บ่อนอยู่บ่อนนอนเฮาก็มันก็สิแออัดกันแน่หากบ่โดนดอกเอ้ย
แม่
อดเอาเนาะ
แล้วไว้อยู่ดอกเนาะ
จะว่าเดือนเดือนนี้นี่จะว่าบ่ถาว่าจะว่า
มีงบมีหยังได้เด้ เลี้ยวไปจักติทำ
ถ้าเพิ่นดำเนินการเนาะ
ทำก่อทำหยังนี่เนาะ
แม่นไวอยู่เด้ เอาเห็นทางสร้างไอ้รถเพิ่นเฮ็ดเนาะ
แต่มีแต่ทาง แม่นไวเติบเนาะ
เรือน สาวลำพลเพิ่น สองมือ
บุ่มบุ่มไปเนาะ
ไวจังเนาะ
แม่
นี่ก็มีงบมีหยังในใจเอื้อยแล้วก็อุ่นเลยเด้เนาะ
อุ่นใจนอนก็หลับได้เดี๋ยวนี้เนาะ
ตะกี้แล้วเว้าให้ฟังอยู่ตะกี้เนาะ
แม่
ย่านอยู่เดี๋ยวนี้ผัด ได้ข่าวดีว่าเตรียมมาเซอร์ไพรส์มื้อนั้นเราก็ได้อุ่นมุกอุ่นใจแล้วอือ
นอนก็บ่หลับจำจักมื้อน่ะ
รับอยู่
อืมหลับอยู่
รับแล้วเนาะมันได้ได้งบแล้วเนาะเอื้อยมีแฮง
อืม
เลย
เลย
เจ้าว่าสแตลนี่ก็เบิ่งคลิปอยู่ติดตามตลอดจักนี่
บ่บ่มีสัญญาณ
อืมบ่มีสัญญาณ
โอ้เป็นอยู่ในแถวนี้บ่ค่อยมีเด้
เอ้านี่เด้
เอ้ย
ปลายนี่เนี่ยปลายอัน ต้นมะไผ่นี่แหละ <laughs> บ่มีบ่
ตามีหมากที่ขึ้นอยู่ติเอื้อย
บ่มีบ่เทิงอันเทิงนี่
อืม บ่ได้ขึ้น
บ่ได้ขึ้นจักเทื่อ
<laughs> ทางบ้านสแตลนี่ก็บ่มีเนาะ
เพราะว่าบางเทื่อสแตวบ่แม่นตั้งเว้าเนาะบ่ค่อยมีสัญญาณแล้วก็มีแต่บ่อนต้นพร้าวต้นเดียว
กับต้นหมากละมุดพุ่นเนาะปุ๊
พี่น้องเอ้ย อืมโอ้
เลยอยู่พุ่นหันดี
มันขี้หมูหลายอยู่พุ่นกะ
โอ้
อยู่พุ่นหันดีเลย
<laughs> เนาะสแตล
ดีแต่ว่า
เลย
ดี
มันบ่ไหวมินแน่เนาะ
อาเมน
อืม มีแต่หมู
ฟังคอกหมูเพิ่นติ
เลย
แม่นมินก็อดเอาแน่เนาะสแตล
หรือว่าทางบ้านเจ้าเพิ่นใช้สัญญาณทางอื่นบ่จักเอื้อย
เลย ก็คือกัน
โอ้ละเก่าคือกันเนาะ
แม่นผู้ใดอยากเล่นก็ไปพุ่นเลย
อืม
อืม
คือแล้วมีเวียกมีงานต้องแล่นไปหาต้นละมุดเนาะ
เลย
<laughs> เพื่อไปโทรพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เติม
อยู่แถวโรงเรียนก็บ่มี
โอ้มันบ่ค่อยมีรับสัญญาณบ่แถวนี้
มีอยู่ขีดหนึง แม่น
อยู่อันบ้านสาวน้ำพลสิเมื่อกี้ก็สามขีดเนาะ
อืม
โดย
สามสองขีด
อย่าว่าจังซั่น บ่ถ้าเฮือนข่อยข่อยยังใช้สัญญาณ สอง สามจี สี่จี เล่นบ่ได้ข่อยนะ
อืม
ขนาดเฮือนข่อยบ้านใกล้กับเจ้ากันนะ
เนาะรักคล้ายๆใกล้ๆอยู่เนาะ
เออยังบ่ได้ลางเทื่อมันก็อาจจะเป็นโทรศัพท์เฮาบ่หรือจั่งใดนะ
บ่บ่เพราะว่ายันบางต้นไม้อยู่
<laughs>
เอ้า
คนใส่ลายก็อาจสิแม่น
มีอยู่ทางเฮือนบ่ถาทางนอกพี่ก็บ่ได้มีได้มีสองขีด
คนใส่ลาย อืมคือกันซั่น
อืม
อืมอันนี้ก็มันบางต้นไม้เนาะสเตลเนาะ
โดย
มันบางต้นไม้มันบ่หลายเนาะ
โดย
โอ้นะคือมันบางต้นไม้มันบ่หลายนะพี่น้องมันก็อยู่ในป่านี่มันบังสัญญาณเด้เนาะ
อืม
ถ้าว่าสิเว้าถึกเด้อพี่น้องเนาะถ้าเห็นต้นไม้ตึบๆนี่มันบ่ค่อยปานใดเด้เนาะคือเขาในดงในป่าหั้นแหละเอาพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามแล้วคือเก่าเนาะ
อืม อืม
มาอาเบิ่งว่าเฮือนเราก่อแล้วบ่ตอนแรกว่าเฮือนเราก่อแล้วเนาะมาเพิ่นยังอยู่ยังรออ้ายเตียงเขาอ้ายเตียงเพิ่นมาเนาะมาแต่เหนือ
โดย
คือว่าทางอ้ายเพิ่นกลับมาบัดนี้เนาะแม่นดำเนินการเลยบัดนี้เนาะ
พี่น้องเอ้ย อืม
โดย
ดิน
มีแต่จวดจ้าดเลยแหละบัดนี้ <laughs> เออเอื้อยแล้วก็ช่วยทั้งสร้างคนอันจับบล็อกจับหยังแล้วเนาะบัดนี้
ดินบอกดินหยังก็ เอาเข่าเรียบร้อยเลยเนาะเอา
เออเนาะ
โดย
เข่าเตรียมไว้เลย
เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ถือว่าหน้าที่ยาวหรือจักเนาะ
อ่ะเป็นจังไดกันเนาะอ่ะ บัดนี้ยาวพอสมควรเลยอ่ะเสียตั้ง
ว่าเลยเพื่อนเลยว่าเรื่องลูกทั้งเพื่อนเนาะสาวแตว
แม่เสียตั้งสาวแตวเพิ่นพักผ่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เออเนาะ
อ่ะ
โดย
สำบายดีเด้อทั้งสาวแตวเด้อโดย
เอาสบายดีเด้อเนาะ สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเนาะเราก็ดีใจน้องเรามาเยี่ยมมายามมื้อนี้มาแต่หมู่บ้านนี่เนาะเราขนบล็อกขนหยังขึ้นเพื่อนเรียบร้อยถ่าแต่หาก่อวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังไดสำหรับคลิปนี้สาวเวลขอตัวลาเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะที่เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้สาวเวลจังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนร่ำๆรวยๆเด้อท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย